สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่าน ใกล้ๆหนึ่งทุ่มครับ มาสวัสดีมาทักทายกันครับ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด พี่น้องชาวนาครับ ไม่ได้ไร่ละพันสองนะ ล่าสุดเปลี่ยนเป็นไร่ละพันครับ จากผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติเมื่อวานนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ มีนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานนะ เดิม คณะอนุกรรมการนบขด้านการผลิตที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นประธานเนี่ยประชุมกันเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด บอกว่า เห็นชอบช่วยชาวนานาปีนะ นาปีที่กำลังปลูกข้าวอยู่ขณะนี้แหละ นะจะช่วยไร่ละพันสองเป็นเงินเลยครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่สูงสุด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็เสนอเรื่องที่เห็นชอบนี้เข้าที่ประชุมนบขเมื่อวานนี้ สิบสาม สิงหาคม หกแปด แต่นบขชุดใหญ่ก็ ตัดลง นะเกรงว่างบประมาณจะไม่เพียงพอหรือความเหมาะสมอะไรก็แล้วแต่ ก็เป็นไปตามมตินบขชุดใหญ่ประชุมเมื่อวานนี้ครับ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด ก็เปลี่ยนเป็นไร่ละพันนะครับ ครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนาปีนะ ก็เห็นชอบอนุมัติในหลักการแล้วโดยนบขชุดใหญ่ ก็จะชงเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไป นะ ส่วนจะได้เดือนไหนนาปีนี้ ก็ต้องรอฟังข่าวกันต่อไปเพราะว่า ต้องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนและคณะรัฐมนตรีจะอนุมัติงบประมาณอนุมัติจ่าย นะหลังจากนั้นธกสก็จะโอน ซึ่ง นาปีนี้จะไปใช้เงินงบประมาณของปีงบประมาณสองห้าหกเก้า ก็แน่นอนครับถ้าไปใช้งบประมาณสองห้าหกเก้านี่ จะจ่ายไม่ได้ในเดือนกันยายนหกแปดอย่างแน่นอนก็จะต้อง จ่ายหลังหนึ่งตุลาคมหกแปดเพราะว่าวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดเป็นต้นไปนี่เป็นปีงบประมาณสองห้าหกเก้า ปีงบประมาณสองห้าหกเก้านี่มีทั้งหมดสิบสองเดือนนะครับปีงบประมาณสองห้าหกเก้านี่ มีทั้งหมดสิบสองเดือนเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดจนไปถึงสามสิบกันยายนพศสองห้าหกเก้านะครับหนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดถึงสามสิบกันยายนสองห้าหกเก้านี่เขาเรียกว่าปีงบประมาณสองห้าหกเก้า นี่แหละ ไร่ละพันครัวเรือนแล้วไม่เกินสิบไร่สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนาปีเขาจะไปจ่ายในช่วงปีงบประมาณสองห้าหกเก้าก็สามารถจ่ายได้ตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาประมาณนี้ ถ้าครม.อนุมัติไวก็จ่ายไวครม.อนุมัติช้าก็จ่ายช้านะแต่คงจะราวๆอีหลอบเดิมเหมือนปีที่แล้วนั่นแหละนะปีที่แล้วเนี่ยจ่าย ช่วงเดือนธันวานะธันวาหก หกเจ็ดนะปีที่แล้วนี่นะปีนี้หกแปด ก็ถ้าช้าหน่อยก็ธันวาหกแปดนั่นแหละนะใกล้ๆปีใหม่แต่ถ้าสามารถจ่ายได้เร็วกว่านั้นก็พฤศจิกาประมาณนี้นะครับอันนี้นาปี นาปีไร่ละพันครัวเรือนแล้วไม่เกินสิบไร่สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทก็คาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างนี้นะ ส่วนนาปรัง นาปรังไม่ได้คาดการณ์ นาปรังนี่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรองนายกรัฐมนตรีนายพิชัยชุนหวชิระซึ่งท่านเป็นท่านเป็นประธานนบขชุดใหญ่ เป็นประธานในที่ประชุมเมื่อวานนี้สิบสามสิงหาหลังประชุมก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่าไร่ละพันนาปรังนะไม่เกินสิบไร่ หนึ่งหมื่น บาทนี่ จ่ายช้าสุดไม่เกินเดือนกันยายนท่านบอกอ้าวกันยายนนี่จ่ายนาปรังนะ แต่ว่าก่อนจะจ่ายก็ต้องเสนอเข้าที่ประชุมคอรอมอก่อนคอรอมอต้องอนุมัติก่อนนะครับรอฟังครับรอฟังวันที่จ่าย ผู้ปลูกข้าวนาปรังรอฟังวันที่จ่ายหลังคอรมออนุมัติ พอคอรมออนุมัติปั๊บ ต่อไปบอร์ดธกสประชุมกันก็จะประกาศวันจ่ายออกมา ก็นี่แหละกันยายนหกแปดจ่ายนาปรังอันนี้ท่านรัฐมนตรี คลังพูดท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีและท่านเป็น ประธานการประชุมนบขเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ นี่แหละคือนำมาพูดมาคุยกับพี่น้องชาวนาวันนี้สิบสี่สิงหาคมสองห้าหกแปดครับก็ยินดีด้วยนะครับ ที่ได้แน่นอน นาปรังนะ นาปรังจะได้เฉพาะปีนี้นะครับ ที่ประชุมนบขพูดว่าอย่างนั้น ส่วนนาปีก็คงจะมีกันไปเรื่อยๆนี่แหละนะ ตราบใดที่ราคาข้าวยังไม่ดีและต้นทุนการผลิตยังยังสูงนี่นาปีก็น่าจะมีการช่วยไปเรื่อย ส่วนนาปรังนี่ช่วยเฉพาะปีนี้นะครับ เขาไม่ส่งเสริมให้ปลูกข้าวนาปรังนะ นะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์